ตรวจรถ
เขาได้ป่ะ
บ่
เขาไม่ได้ดิ
ตลอด
เขาไม่ได้
ดันจักน้อยนึงดันจักน้อยนึงก็สิบ่ได้อยู่บ่เอา
ถึงไล่ แท่นมันสีเดียวกันบ่
ว่ามันที่กัน
เออนั่นดิ
โอ้อันนี้คือเลยหลายนะ เอา
ได้ปะ
ลงมาเสีย
มันบ่ตรงมันบ่ตรง
ไปเบิ่งไป
มันได้ทางมันบ่ได้
เพราะว่าไอ้ตรงนั้นมันบีบไง ตรงนั้นมันบีบเข่าไง
ทั้งนี้ทั้งนี้บ่ได้
เป็นห้องงัดลงบ่
งัดลงก็ดีขึ้นกันเนี่ยผมว่า บังคับมันลงเลย
ลองกงลูก
ลองโกงแล้วเขาค่อยยิงเอานะ
เดี๋ยวลงลงลง ลงลงก่อน เอา โอ้สวัสดีหน่อยแน่
ขึ้น
กลาง
กงกลางกงกลางกงกลางผู้หนึง
ลงมาเดี๋ยว ว่าที่คนนี้ไว้สิ
อืม
โกงกลางโกงกลางโก้นี่โก้กลางโกงกลางเลย
ยกกลางกลางขึ้น
ยกกลางกลางขึ้นเลยนะ
เออ นั่นแหละอ้าวอยู่แล้วฮะนะ แน่นปักแบบนี้ เออ
ว่ามันสร้างการโดน
สร้างมาตรฐานอยู่ตัวนี้
ดอกมาเนี่ย
ดอกยั่วขางเจ้าอ่ะพี่ นี่แม่นี่แม่อยู่เสานี่เสากลางนี่เสากลางเสากลาง
นี่บ่
ครับผม
เอาอัน ขอนมาเถอะขอนมาเกาะขอนบาด
นี่ขวดไหม
มันตีนเสียได้เพียงปานใด
เพียงเพียงอย่างเดียวนี่
เออ
สนนี่ โอ้ยปลามันเลยมาดิ
เลยเลยเลย เลย
บ่เลยหรอก ดอกนี้มันเลย
<laughs> ยิงให้แม่นนะครับยิงแม่นๆนะครับ ยิงหัวยิงท้ายกับพ่อแล้วก็ยิงกลางอีกสักอันหนึงกับพ่อมั้งผมว่าบ่ต้องยิงหลายดอก ยิงหัวยิงท้าย
เดี๋ยวบ่เคยเสีย
บ่เคยเล่นบ่ <laughs> จ้างสร้างถึงบ่ได้บาทนี่ตอนนี้ <laughs>
ก็ดอกยิ่งกับปูละ
ดอกจ้อเล็กนี่แหละครับผม
มันแห้งมันเสียมันแห้งตรงตรง มันเปลี่ยนแบตทำไมวะ แบตแบตเลย
บ่ละ
ก็ปรับได้เยอะหมด
บ่ละ
ปรับแห้งได้เยอะ
เอาซ้ำนี่บ่ยิ่งกลางเลยตัวเนี้ย
ยิ่งกลางมันพ่อจะไม่ออกข้างนอกยิ่งกลางมันเหยียบ
ยิ่งกลางยิ่งกลาง
ยิ่งมันโถดเข้ามาด้วย
อืม
งามปั่นหีท่าแป้ง
ฮะ <laughs>
อยู่ตรงนี้กลาง
กลาง นี่ครับ
เอาตัวเดียว
อันนี้บ่
ครับผม
นี่ตัวเดียว
เตียง
มันว่าเปลี่ยนดอกอันเวลาเฮาลื้อออกเวลาเฮาเปลี่ยนแผ่น มันบ่แม่นปะ
ยัดอ่อน
เฮ็ดแข้งคือมันใส่
โอ้ก็ธรรมดา
มันเดี๋ยวเด้
เดี๋ยวเตียงมันว่าเขานี่ไม่ได้ ให้เบิดเลย
แม่น
เบิดว่า
เสีย ลงไป
แข็งแรงแล้วล่ะครับเตียงผม
ไทยเขาเบิ่งตัว
ไทยเขาเบิ่งอะมาเฮา
ได้ นี่เดี๋ยวจะเรียกได้
นี่ครับซ้ำนี่แหละครับ 4-5 พันครับ <laughs> เสร็จแล้วครับผมเสร็จแล้วคืนนี้ได้นอนแน่
ได้ใช้เสียตัวมันวะ แต่ว่าอยากได้ไหม
อยากได้เด้ นะครับ
แต่ได้ก็จำยอมตัว อยากได้
นี่ครับเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้ว แข็งแรงทนทานนะครับผมเนาะ
อยู่หันแต่เขากินก็น้ำแข็ง
พูดแล้วองค์ก็เล็กพูดแล้ว
ก็ไปได้โรงพยาบาลสิ
ว่าไปแล้วโรงพยาบาลไปแหง
แบงไหนดีป่ะแม่บัดนี้
ดีอยู่
คุ้มราคาบ่บัดนี้
เท่าไรราคา
5,000
อยู่บ่5,000
อยู่ เล็กซื้อเมื่อเช้ามา1,700ไปซื้อเมื่อกี้อีก500อีก600 2,500 2,600เอ้ย2,300แผ่นอันนี้อีก1,200 3,000กว่าเกือบ4,000
ค่าสร้างอีกนี่
ค่าสร้างอีกพอดี
ค่าสร้าง1,000เอามา
ค่าสร้างอีก 1,100 5,000
อย่ามาถามเอาว่ามันผู้เฮ็ด ผู้เขาเฮ็ด
<laughs> 5,000พอดี
ผู้เขาเฮ็ด
นี่ผู้เฮ็ด
แล้วแม่แล้วเตียงอยากได้เตียงนอนในบ้านบ่
กูนอนดูพี่น้องกูหยิบได้เฮ็ดอย่างนี้
บ่ในบ้านนี่แม่ ในเฮือนนี่ในเฮือนนี่
เออว่าในเงี้ย
เสียเตียงให้นี่
ติดแอร์วะ
เสียเตียงให้เอาบ่
ติดแอร์ป่ะวะ
เฮ็ดให้ก็ดียุ่นแล้ว
อยากได้อยู่แม่นบ่
ว้าน่ะ
ได้
อยากได้เท่าใดเอาเตียง
2,000ก็ยังวะ
2,000
เออ
เตียง2,000จัดไป ให้เวลาเพิ่นลุกไปไสมาไสค่อยสิได้ไอ้ ลุกง่ายๆเวลาลุกเข้าห้องน้ำแต่ละคืนผมมานอนอยู่นี่2 คืนเนาะเอาเข้าห้องน้ำพูละ3 รอบแหม
2,000บ่ใหญ่ปานนี้เด้
โอ้ก็หัวบ่ใหญ่ดอก
โอ้ยเพ่นเดียวแล้ว
2,000กับเมตร50กับนอนสองคน
เออเมียหาสิบ แล้วก็พอดีละเมียหาสิบนะ
นอนสองคน
ที่แง่กันแน่
เออ
เออน้ำหนาว
แบบว่า
พ่อ
เวลาลุกไปเข้าห้องน้ำมันก็สิลุกง่ายนะเอา
มาแม่มาแม่ เนี่ย
ยังไงของยังไง
นั่นแหละ เดี๋ยวเอาเฮ็ดให้เพิ่นเลยเด้อ
มาแม่มาแม่
เออ
เอาเฮ็ดให้เพิ่นเลยสิได้
160
นั่นตอนผมรักษาตัวอยู่นี่สิได้เห็น
ทีมสร้างน้ำกันกับอีแต๋ว
เออ
ได้เฮ็ดมืออื่นนี่ละ
อันนี้ครับเดี๋ยว ได้อ๋อเฮ็ดมื้ออื่น
เริ่มต้นมืออื่นนี่ละ
โอ้เฮ็ดอันนี้ติ
เริ่มต้นมื้ออื่นนะครับอ๋อ
มาลง
อาทิตย์อันกระทาเจ้า
นั่นแหละครับ ผมก็ นี่แหละครับ เดี๋ยวก็ให้อา
ไป เฮ็ดอีหยังถอด
ทำเตียงให้พ่อกับ
มั่งรถมั่งรถ
อีหยัง
แม่ด้วยนะครับตอนนี้พ่อกับแม่นอนที่พื้นนะครับ
เออจะไปซอยมันบ่
ผมเดี๋ยวไปดูที่พ่อกับแม่นอนนะผมก็เลยแบบว่าอยากจะทำเตียงพอผมทำเตียงนี้แล้วผมก็
ไปซอยมันแน่
เวลาพ่อกับแม่ลุกก็จะได้แบบนอนสบายสบายลุกเข้าห้องน้ำจะได้สบายนี่ พ่อกับแม่ข่อยนอนนี่ เพิ่นนอนกลางมุ้งนอนกับพื้นครับ เวลาลุกเวลานั่งก็ลำบากเนาะ เดี๋ยวจะทำเตียงให้พ่อกับแม่อีกที่หนึ่งนะครับ ผมเนาะ ทำเตียงก็2,000นะครับ ผมเป็นถ้าเป็นคนอื่นก็คงจะแพงเนาะ ก็อันนี้เป็นพี่น้องกันเป็นลูกพี่ลูกน้องกันก็ค่าไม้นะครับ ผมค่าไม้ค่าไฟนะครับ เนาะอันนี้ก็2,000เนาะเดี๋ยวเฮ็ดให้เพิ่นอีกจักอันหนึงเนาะ จังไดเจ้าของก็เสียแล้วก็เสียให้เพิ่นอีกจักหน่อยหนึงบ่เป็นหยังหรอกครับ โอเคครับ สวัสดีครับ อันข้างหน้าก็เฮ็ด เก็บเฮ็ดไว้ให้เพิ่นคือกันแหละครับผมเพราะว่าผมเวลาผมบ่อยู่เวลาผมกลับกกอกอ่ะเพิ่นสิได้มานอนเว้นยามมื้อเว้นครับ อันนี้ก็ทำไว้ให้พ่อให้แม่นะครับ จะได้นอนตอนกลางวันนะครับ ผม เวลาเขานั่นนะครับ เวลาเนี้ยก็ได้ออกมานั่งเล่นมานั่งนอนเล่นเนี่ยกลางวันอยู่ตรงนี้นะครับ ผมเนาะ มันจะได้ไม่ต้องจำเป็นต้องมานั่งอยู่แต่ในบ้านนะครับ ผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ